สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงความรู้สึกนะครับหลังจากสัมผัสกับเกม Diablo 4 นะครับในช่วงของ Close Beta มานะว่า ในฐานะที่ผมน่าจะเป็นแฟนของเกม Diablo 2 นะผมมีความคิดเห็นกับเกม Diablo 4 ยังไงนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เพื่อนๆสามารถช่วยสนับสนุนการทำคลิปของผมนะครับด้วยการช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Channel ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจชั้นดีนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับและนอกจากนี้ยังสามารถสนับสนุนด้วยระบบ Membership นะครับโดยการกดปุ่มสมัครนะครับด้านซ้ายนะครับเพียงเดือนละ 50 บาทนะครับคุณก็จะได้รับป้ายสนับสนุนนะครับข้างชื่อเวลาที่คุณแสดงความคิดเห็นและในแชทสดนะครับและนอกจากนี้นะครับก็ยังมีระบบ Super Thanks นะครับก็สามารถสนับสนุนผมได้ในช่องทางนี้เช่นกันนะครับ ก็สำหรับใครที่มาดูครั้งแรกนะครับคร่าวๆนะครับก็คือผมเนี่ยก็เล่นเกม Diablo เนี่ยมาน่าจะนานแล้วเนาะตั้งแต่ภาค Diablo 2 ที่มันเป็นภาคเก่านะภาคเก่านะครับแล้วก็เล่นมาโดยตลอดนะแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเล่นแต่ Diablo 2 นะครับแล้วก็หลังจาก Diablo 2 Resurrected มาเนี่ยผมก็ทำคอนเทนต์มาตลอดนะประมาณ 2 ปีแล้วเนาะก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องมาบอกก่อนนะว่า ในช่วง Close Beta เนี่ยเราจะเอาไปเทียบกับเกมทั้งเกมเนี่ยก็คงจะไม่ได้นะครับมันก็คงแค่เล่าสู่ประสบการณ์เนี่ยในช่วงของต้นที่ได้สัมผัสกันนะซึ่งถ้าให้ผมเทียบเนี่ยก็คือในเกม Diablo 4 Close Beta เนี่ยที่เขาเปิดให้มาเล่นเนี่ยเขาให้เล่น1 Act นะครับมันก็ต้องควรที่จะเอาไปเทียบกับเกม Diablo 2 หรือเกม Diablo 3 เนี่ยในช่วงต้นๆเท่านั้นนะครับก็ถ้าเป็น Diablo 2 เนี่ยก็มันก็เทียบได้กับเฉพาะแค่ Act 1เนาะเราคงเอาคอนเทนต์ End Game หรือว่าคอนเทนต์ที่แบบว่า build ที่มัน full แล้วเนี่ยเอามาเปรียบเทียบกันเนี่ยมันคงไม่ถูกต้องสักเท่าไหร่นะครับก็อันนี้ก็น่าจะเป็นแค่ความรู้สึกเนี่ยในช่วงต้นของผมเท่านั้นนะ มาที่เรื่องแรกนะครับก็คือเรื่องของบรรยากาศในเกมนะครับ สำหรับบรรยากาศในเกมเนี่ยผมมองว่า Diablo 4 เนี่ยทำได้ดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นแอนิเมชันต่างๆนะครับรวมไปถึงบรรยากาศต่างๆนะครับในรอบตัวของเรานะไม่ว่าจะเป็นโลกที่เขา setting ขึ้นมานะดูมันจะดูหม่นๆหน่อยซึ่งเล่นแล้วให้ความรู้สึกที่แบบว่ากดดันนิดๆนะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีเป็นเรื่องของเสียง ซึ่งเสียง surround เสียงบรรยากาศรวมถึงเสียงการใช้ skill อะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่าเขาทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะคือถ้าใครเคยดูติดตามข่าว ตอนสร้างเกม Diablo 4 ขึ้นมาเนี่ยก็จะเห็นนะว่า เขาค่อนข้างโฟกัสเรื่องเสียงเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลยนะสำหรับเกมนี้ซึ่งตรงนี้พอเรื่องเสียงเนี่ยมันออกมาเนี่ยบวกกับบรรยากาศในเกมเนี่ยผมมองว่าเขาทำได้ดีมากๆเลยนะครับแต่ถึงกระนั้นนะครับในเรื่องของบรรยากาศเนี่ยมันก็มีส่วนที่ผิดหวังเล็กน้อยนะครับเรื่องของ terrain นั่นเอง terrain เนี่ยหรือว่าสภาพภูมิศาสตร์นะครับพูดง่ายๆก็คือ ในตัวของ Diablo 4 เนี่ยส่วนหนึ่งนะที่เขา เอามาเป็นจุดขายเลยนะก็คือเรื่องความสูงต่ำของพื้นที่นั่นเอง ซึ่งผมไม่ได้บอกว่ามันแย่นะคือเรื่องความสูงต่ำของพื้นที่เนี่ยมันทำให้มิติของแผนที่หรือว่า map ของเราเนี่ยมันดูดียิ่งขึ้นนะครับ คือมันดูมีมิติยิ่งขึ้นแหละ แต่ประเด็นก็คือตอนที่เขา โปรโมทออกมาเนี่ยผมคาดหวังมากกว่านั้นน่ะคือแบบ เรื่องของพื้นที่เนี่ยคือมันอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับ skill แบบกระโดดลงมาจากพื้นที่สูงมาทับใส่ศัตรูข้างล่างได้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ แต่ณตอนเนี้ยที่มันออกมาเนี่ยคือความสูงต่ำของพื้นที่เนี่ยมันทำแค่ให้ภาพดูสวยเฉยๆแต่เวลาที่เราข้ามในส่วนของสูงต่ำอะไรแค่นี้มันแค่กด spacebar แล้วก็มันก็จบไปแค่นั้นน่ะคือมันไม่มีอะไรที่มากกว่านั้นนะครับ ก็เลยทำให้ผมแอบรู้สึกผิดหวังเล็กๆนะครับกับในส่วนของ terrain ตรงนี้นั่นเอง กับอีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็โอเคนะ คือมันอาจจะเป็นเรื่องของความต่างนะ นั่นก็คือเรื่องของมุมกล้องนั่นเองสำหรับมุมกล้องของเกมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะกดต่ำลงไปนิดนึงนะ คือ ภาค 2 มันจะดูมุมสูงกว่านี้ครับ ซึ่งตรงนี้มันอาจจะเป็นผลจากการที่ผมเล่นเกมในโบ2เยอะก็ได้นะ มันเลยทำให้รู้สึกไม่ค่อยชินแค่นั้นเอง กับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือตัวละครเนี่ยมันค่อนข้างซูมนะครับ คือมัน close up ใกล้เกินไปอะ ถ้าเป็นเกมในโบ2รู้สึกว่ามุมกล้องมันจะไกลกว่านี้นิดนึงนะ ก็ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของความเคยชินเนาะ แต่ว่าเวลาไปเจอ world boss เนี่ยก็รู้สึกว่า มุมกล้องเนี่ยมันถอยออกมาห่างเกินไปนะ แต่เราก็เข้าใจได้นะว่าตอนที่เจอ world boss เนี่ยก็คือบอสมันตัวใหญ่มากๆถ้ามันซูมมากกว่านี้ไปมันก็อาจจะทำให้เราเก็บรายละเอียดของตัวบอสเนี่ยได้ไม่ครบนะครับ ดังนั้นก็ เรื่องมุมกล้องเนี่ยผมรู้สึกว่ามันน่าจะปรับให้ซูมออกได้มากกว่านี้นิดนึงเนาะแต่ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องแค่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับ ต่อมานะครับก็คือเรื่องระบบ skill นะครับสำหรับระบบ skill เนี่ยก็ถือว่าเป็นระบบที่ผมค่อนข้างชอบนะ ซึ่งระบบ skill เนี่ยมันจะเป็นระบบแบบ skill tree นะก็คือแต่ละ node เนี่ยคุณจำเป็นที่ต้องอัพให้เต็ม node ก่อนคุณถึงจะไปอัพ node ถัดไปได้นะ ซึ่งมันก็เหมือนกับเป็นมี requirement ขั้นต้นนะครับ เพียงแต่ว่า requirement ตรงนั้นน่ะมันไม่จำเป็นที่ต้องอัพสายเดียวกันมาโดยตลอด คือมันให้อิสระคุณในการอัพนะ สมมุติว่าคุณเป็น rogue ละกัน คุณสามารถอัพ basic skill เนี่ยให้เป็นสายธนูได้ แต่พอไปอัพ node นะครับที่มันเป็น node ของตัว core skill เนี่ย คุณสามารถเปลี่ยนไปอัพเป็นสายมีดอย่างนี้ก็ได้นะครับ มันสามารถ cross สายได้เลย โดยที่ไม่มีเงื่อนไขนะครับ เพราะว่าอาวุธเนี่ยมันใช้แยกกันอยู่แล้ว ก็คือถ้าหากคุณมีอาวุธดีๆนะสองส่วนด้วยกันคุณก็สามารถใช้ อาวุธ 2 ส่วนเนี่ยมันสลับกันได้เลยรวมไปถึง skill เนี่ยมันสลับกันได้เลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้บังคับนะครับให้คุณเลือกว่าคุณจะใช้ธนูหรือว่าใช้ดาบอย่างเดียวนะ ซึ่ง skill tree เนี่ยมันสามารถอัพง่ายนะครับ ก็คือคุณสามารถอัพตามใจได้เลย เพียงแต่ว่าเก่งหรือไม่เก่งเนี่ยมันคืออีกเรื่องหนึ่งนะสำหรับสายที่เป็น craft theory นะครับหรือว่าเป็นสายในการบิวตัวละครที่แบบว่าให้มัน perfect ที่สุดอย่างเงี้ยมันก็มีความลึกของการบิวตัวละครเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคือถ้าเทียบกับ Diablo 2 แล้วเนี่ย Diablo 2 เนี่ยการอัพ synergy ของ skill เนี่ยมันคืออัพแล้วมันเพิ่ม damage ให้กับ skill นั้นๆ แค่นั้นเอง เพียงแต่ว่าในเกม Diablo 4 เนี่ยมันไม่ใช่การอัพแบบ synergy เพื่อให้เพิ่ม damage อย่างเดียว แต่มันมีการลิงก์หรือว่ามีการเกี่ยวต่อเนื่องกัน ผมยกตัวอย่างเช่นตัว Barbarian แล้วกันสำหรับ Barbarian เนี่ยมันมี skill เนี่ยที่เป็น basic skill ถ้าตีแล้วมันติดมึนอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่า synergy มันจะเป็นแบบว่าท่าที่2เนี่ยถ้าคุณอัพท่านี้นะครับ แล้วคุณโจมตีติด monster ที่ติด stun ถ้าโจมตีนี้มันจะโจมตีแรงยิ่งขึ้นกว่าเดิม คือมันสอดคล้องกันแต่ว่าไม่ได้เพิ่มความแรงให้มันตรงๆ ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ามันเป็นการสอดแทรก synergy หรือว่าสอดแทรกความเกี่ยวเนื่องของ skill กันได้อย่างชาญฉลาดนะ คือ ไม่จำเป็นที่ต้องแบบว่าต้องไปบังคับว่าต้องอัพ skill นี้เพื่อให้อีก skill นึงมันแรงขึ้น เพียงแต่ว่าถ้าคุณใช้ skill นี้ แล้วคุณใช้ skill นี้ต่อเนื่องเนี่ย skill ที่คุณใช้ต่อเนื่องมันจะแรงขึ้น เพราะว่า skill แรกมันติด stun แล้ว skill ที่ 2 โจมตีตัวที่ติด stun แรงขึ้นอย่างเงี้ยเป็นต้น ซึ่งตรงนี้มันมีความต่อเนื่องกันที่แบบน่าสนใจมากๆครับ ก็สำหรับระบบ skill เนี่ยก็เป็นระบบที่ผมค่อนข้างชอบนะครับ ถัดมานะครับก็คือเป็นเรื่องของการอัพ status หรือการอัพ attribute นะครับสำหรับ status เนี่ยก็คือเราไม่สามารถอัพได้นะครับ แต่ว่าเราสามารถหา status ได้จาก 2 ส่วนด้วยกันนะ ส่วนหนึ่งก็คือได้จากการเปิด map ไปเยอะๆสำรวจเยอะๆเนี่ยคุณก็จะได้ค่า renown นะครับ แล้วก็ เอาค่าตัวนั้นเนี่ยก็คือจะยิ่งคุณสำรวจเยอะคุณก็จะได้ status เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ quest แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือมาจากอุปกรณ์สวมใส่นั่นเอง ดังนั้นการหาอุปกรณ์สวมใส่ที่มี status ที่เหมาะสมกับตัวละครของเรานะครับ ตรงเรื่องของ option อะไรเงี้ยที่มันบวก status เนี่ยก็จะส่งผลมากๆนะให้กับตัวละครของเราผมยกตัวอย่างเช่นตัว Rogue อย่างนี้เป็นต้นสำหรับ Rogue เนี่ยการที่มี Dexterity เยอะเนี่ยมันจะเป็นตัวคูณนะครับ ช่วยให้ damage ของ Rogue ของเราเนี่ยมันโจมตีแรงยิ่งขึ้นนั่นเอง แต่ว่าการมี Intelligence เยอะๆ จะช่วยในเรื่องของ Critical Chance อย่างนี้เป็นต้นนะครับ โอกาสในการติด cri อย่างเงี้ยดังนั้นนะครับเรื่องของระบบ status เนี่ยมันเลยเกี่ยวข้องกับอุปกรณ์สวมใส่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็ตรงนี้ถามว่าคนชอบก็คงชอบคนที่ไม่ชอบก็คงไม่ชอบนะ แต่ว่าถ้าหากคุณเล่น Diablo 2 คุณก็จะรู้เนาะว่าปกติแล้วการอัพ status ของ Diablo 2 เนี่ยมันก็อัพไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยอะ่ะคือ Dexterity กับStrength เนี่ยมันก็เพื่อสำหรับอุปกรณ์สวมใส่เฉยๆแล้วก็ที่เหลือลง Vitality นะดังนั้นในฐานะแฟน Diablo 2 ผมคิดว่าเรื่องของ status อะถึงจะมีอัพหรือไม่อัพเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้ว ส่วนที่เราต้องโฟกัสในเรื่องของ status เนี่ยก็คือเรื่องของอุปกรณ์สวมใส่นะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับเกี่ยวข้องกับตัวละครเนี่ยเป็นส่วนที่ผมชอบนะก็คือเรื่องของ ความ unique ของแต่ละคลาสนะครับที่จะมี mechanic ที่ไม่เหมือนกันนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นอาชีพ Rogue นะครับอาชีพ Rogue เนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่า Energy เนี่ยซึ่งเต็มตลอดเวลา แล้วพอเรากดใช้ skill ที่เป็น Core Skill Energy มันจะลดลงนะครับ แล้วก็จะค่อยๆ regen ขึ้นด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็ถ้า Basic Skill เนี่ยมันก็จะช่วยให้ regen ตัว Energy ตัวเนี้ยให้มันไวยิ่งขึ้น แต่ถ้ายิ่งกับเป็น Barbarian อย่างเงี้ยเป็นต้น Barbarian เนี่ยจะมี resource ที่เรียกว่า Fury นะครับ Fury เนี่ยจะไม่เพิ่มขึ้นอัตโนมัติ แต่จะเพิ่มขึ้นจากการใช้ Basic Skill เท่านั้นนะครับ ก็คือใช้ Basic Skill ในการเก็บ Fury แล้วก็พอได้ Fury จำนวนหนึ่งเราก็ถึงจะเอาไปใช้ Core Skill ได้ ซึ่งไอ้ค่า Fury เนี่ยมันจะไม่ regen เพิ่มขึ้นอัตโนมัตินะครับ ซึ่งทำให้การเล่นเนี่ยมันต่างกันเลย mechanic ในการเล่นมันต่างกันเลยนะครับสำหรับเรื่องของ resource เนี่ยแล้วก็อาชีพอื่นๆเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันสักอาชีพเลย ซึ่งตรงนี้มันเลยเป็นส่วนที่ทำให้แต่ละตัวละครเนี่ยมีความ unique ขึ้นไปอีกนะครับและนอกจาก mechanic ของพวก resource เนี่ยมันจะมี mechanic เฉพาะของแต่ละคลาสอีกนะ อย่างเช่นของ Barbarian เนี่ยมันจะมีระบบที่ชื่อว่า Arsenal นะครับ ซึ่งระบบ Arsenal เนี่ยมันมีตอนนี้มันเปิดมาส่วนหนึ่งแล้วก็คือเรื่องของการเก็บเลเวลนะครับของอุปกรณ์ที่เราใช้บ่อยๆ ก็คือยิ่งเราใช้อุปกรณ์นี้บ่อยๆเนี่ยมันจะทำให้มีความสามารถเพิ่มขึ้นนะครับ และยกตัวอย่างของ Rogue เนี่ยมันก็จะมีให้เลือกเป็นเทคนิค 3 อย่างด้วยกัน อย่างเช่นถ้าเลือก Inner Sight นะครับ Inner Sight เนี่ยก็คือถ้าหากคุณโจมตีไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีระยะเวลาที่มันก็จะเก็บหลอดตัว Inner Sight ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้าหลอด Inner Sight เนี่ยมันเต็ม คุณจะสามารถใช้ skill โดยที่ Energy ไม่ลดนะเป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับ 4 วิ 5 วิว่าไปนะครับ ซึ่งจะทำให้คุณ spam skill ได้เรื่อยๆนะครับ หรือว่าคุณอาจจะเลือกเทคนิคในเรื่องของ combo นะครับ ก็คือถ้าคุณโจมตีไป 3 ครั้งนะครับ แล้วก็ครั้งที่ 4 เนี่ยคุณจะโจมตีแรงเป็น 2 เท่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็คือในตัวละครตัวเดียวเนี่ยคุณก็สามารถเลือก mechanic ที่จะเอามาใช้กับตัวละครของคุณเนี่ยได้อย่างแตกต่างนะซึ่งตรงนี้ทำให้มีความวาไรตี้นะครับ หรือว่ามีความแตกต่างแม้แต่ภายในคลาสของตัวเองเนี่ย เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ก็ทำให้เรื่องของบิวเนี่ยมันมีความสนุกยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ ถัดมานะครับก็คือเรื่องระบบไอเทมนะครับสำหรับเรื่องระบบไอเทมเนี่ย เกมนี้จะค่อนข้างคล้ายกับเกม Diablo Immortal มากกว่านะหรือว่า Diablo 3 นะครับ ก็คือ ไอเทมเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะ จะมีสิ่งที่เรียกว่า Aspect นะครับ หรือว่าเป็น option พิเศษสีส้มนะ ซึ่ง option ตัวนี้นะครับก็จะส่งผลต่อ skill บาง skill เท่านั้นนะครับ ก็คือมันจะช่วยส่งเสริม skill นั้นๆนะครับอย่างผมยกตัวอย่างเช่น skill Whirlwind เนี่ยมันจะมีไอเทมชิ้นหนึ่งนะครับ ถ้าหากคุณ ใช้ไอเทมนี้ร่วมกับสกิล Whirlwind แล้วเนี่ย มันจะทำให้สกิล Whirlwind นอกจากการหมุนธรรมดาแล้วเนี่ย มันจะปล่อยพายุหมุนสีแดงๆรอบตัวด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะ ซึ่ง option ตัวนี้นะครับ เราสามารถย่อยไอเทมสีส้มมาได้นะครับ แล้วก็มันจะเก็บไว้ในเหรียญนะครับที่ชื่อว่า Aspect นั่นเอง ซึ่งเหรียญ Aspect เนี่ยสามารถเอาไปสืบทอดให้กับอาวุธที่มีระดับที่สูงขึ้นกว่าเดิมได้ หรือมีการ modify หรือว่ามี option อื่นๆ ที่เข้ากับเราได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ นอกจากนี้นะครับก็มีระบบอัปเกรดไอเทมนะครับ ก็คือเพิ่มความสามารถไอเทมมากขึ้นกว่าเดิม แต่ว่าตัว base ของไอเทมเนี่ยก็คือ จะมีการสุ่มตัว option หรือ modify เนี่ยของแต่ละไอเทมเนี่ยคือมันจะสุ่มมั่วไปเลยนะครับ ก็คือมันไม่มีไอเทมเฉพาะที่มันจะมี modify นั้นๆ ที่เจาะจงจำเพาะเหมือนกับไอเทมในเกม Diablo 2 นั่นเอง ซึ่งถ้าถามผมนะครับ ในฐานะที่เป็นแฟน Diablo 2 ผมชอบไอเทมแบบเกม Diablo 2 มากกว่านะ อย่างเช่นสมมุติคุณเก็บไอเทมที่ชื่อว่า Titan Revenge ได้เนี่ย ก็คือเป็นไอเทม End Game ของAmazon สายปลาหอกใช่ไหม มันก็จะเป็นไอเทมที่สุดท้ายคุณจะใช้แค่ไอเทมนี้แล้ว คุณจะไม่ใช้ไอเทมอื่นแล้ว แต่ทีนี้นะครับในเกม Diablo 4 เนี่ยบางทีเนี่ยคุณได้ไอเทมชิ้นหนึ่งนะคุณได้ Modify ที่คุณชอบทั้งหมดแล้วนะ รวมไปถึงได้ Aspect ที่คุณต้องการแล้ว เพียงแต่ว่าไอเทมชิ้นนั้นอ่ะมันมี base damage ที่มันต่ำมากอย่างเงี้ยพอคุณเล่นไปเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยคุณไปเจอไอเทมธรรมดาที่เลเวลสูงกว่า damage มันสูงกว่า สิ่งที่คุณทำได้เนี่ยก็คือแค่สืบทอดตัว Aspect เท่านั้นนะ ส่วน Modify อื่นคุณต้องไปหาไอเทมอื่น แล้วก็ไป reroll หรือว่าไป random Modify อื่นๆใหม่หมดเลย หมายความว่าถ้าหากคุณชอบ Modify นั้นมากๆเนี่ยคุณก็เก็บไอเทมนั้นได้แค่ Aspect เท่านั้น คุณไม่สามารถเก็บ Modify อื่นๆที่คุณชื่นชอบได้ คุณต้องไปหาใหม่เท่านั้นเนี่ยก็เลยเป็นส่วนที่ผมชอบ ไอเทมระบบไอเทมของเกม Diablo 2 มากกว่านะ แต่ทั้งนี้ถ้าเกม Diablo 2 เนี่ยมันสามารถอัปเกรดอาวุธของเราได้เนี่ยมันก็น่าจะดีขึ้นกว่าเดิม เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นความแปลกใหม่ของผู้เล่น Diablo 2 แล้วกัน ถ้าเล่นเล่นไปผมอาจจะชอบก็ได้นะ แต่ทั้งนี้ตอนนี้ผมชอบระบบไอเทมแบบเกม Diablo 2 มากกว่า ส่วนต่อมาก็คือระบบเทรดนะครับ ก็คือณตอนนี้เท่าที่สัมผัสดูนะ ระบบเทรดเนี่ยมัน เทรดได้ไอเทมในบางชนิดเท่านั้นนะครับ ซึ่งเท่าที่ดูตอนนี้มันเทรดกันได้ค่อนข้างน้อยนะครับ ดังนั้น ระบบเทรดเนี่ยผมยังชอบของเกม Diablo 2 มากกว่านะครับ ตรงนี้ก็อาจจะหักไปเล็กน้อยนะครับ ไม่แน่อนาคตใหม่มีการเปลี่ยนระบบ Rune Word นะครับ ตอนนี้มันยังไม่เปิดขึ้นมาก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน แต่ว่าถ้าหากมีระบบ Rune Word เนี่ยผมอยากให้มีระบบ Rune Word แบบ Diablo 2 มากกว่านะ คือถ้าเป็น Rune Word แบบ แค่เอา rune มาใส่แล้วก็ได้ option ของ rune นั้นๆเฉยๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีความสนุกในการ build rune อะไรเงี้ยมันน้อยเกินไปนะครับ ต่อมานะครับก็คือการเปรียบเทียบระบบ gameplay นะครับสำหรับ gameplay เนี่ยก็คือ อันนี้พูดถึงในช่วงของต้นเกมนะครับ เท่านั้นนะ เพราะว่าตอนนี้ผมก็เล่นแค่ถึงเลเวล25แค่นั้นเอง ต้องบอกก่อนว่าเกม Diablo 2 เนี่ยในช่วง Act 1 เนี่ย ถ้าหากคุณเล่น Sorceress หรือเล่นอาชีพอะไรก็ตามเนี่ย คุณทำอะไรในช่วงต้นเกมได้น้อยมากเลยนะ คุณต้องเอาไม้เท้าไปเคาะ monster ให้ตายอย่างเงี้ย เพราะว่าคุณใช้ skill ได้แค่ 2-3 ที คุณก็ mana หมดแล้ว แต่ว่าในเกมเนี่ยคือในช่วงต้นเกมเนี่ยมันทำให้คุณสนุกตั้งแต่ต้นเกมอ่ะคุณสามารถใช้ skill spam skill ได้เรื่อยๆอ่ะตั้งแต่ต้นเกมอ่ะเกม Diablo 4เนี่ยเขาแก้ปัญหาในเรื่องของต้นเกมในการเล่นการใช้ skill ในช่วงต้นเกมอะไรเงี้ยได้ดีมากๆเลยนะก็ตรงนี้ผมชอบมากๆเลยสำหรับในส่วนนี้นะ ต่อมานะครับก็คือเรื่องการตีบอสนั่นเอง ผมรู้สึกว่า mechanic บอสเนี่ยมันมี mechanic อะไรบางอย่างเนี่ยให้เราทำเยอะกว่า Diablo 2นะ Diablo 2เนี่ยบางตัวบอสบางตัวเนี่ยก็คือแบบมันก็แค่ปล่อย skill มาเรื่อยๆ แต่สำหรับบอสของ Diablo 4เนี่ยผมรู้สึกว่ามันมี mechanic บางอย่างให้เราทำเยอะมากกว่าเดิมอ่ะคือทุกทีตีบอสเราก็ตีบอสปั๊มยาไปใช่ไหมแต่ว่า ของบอสของ Diablo 4เนี่ยมันมี mechanic บางอย่างซ่อนแทรกขึ้นมา อย่างเช่นให้เราไปหลบใน Fortify หรือว่าหลบในโดมที่เขาสร้างพลังงานขึ้นมา อย่างนี้เป็นต้น หรือว่ามี skill ที่แบบมันปล่อยออกมาจากพื้น แต่ว่าเราก็สามารถหลบ skill ที่มันปล่อยจากพื้นตรงนั้นได้ อย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่ามันมีอะไรให้เราทำเยอะขึ้นกว่า ตีบอสเฉยๆแล้วก็ปั๊มยา ซึ่งตรงนี้ผมค่อนข้างชอบนะ gameplay อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของระบบการกดยานั่นเอง Diablo 2เราก็รู้กันเนาะเราเอายาไปใส่ในช่อง Inventory ใช่ไหมแล้วก็เราก็ กดปั๊มไปเรื่อยๆ ได้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าเกม Diablo 4เนี่ยมันจะคล้ายๆกับเกม Immortal นะ ก็คือจำนวนขวดยาจะมีจำนวนจำกัด แล้วก็ fix แค่นั้นนะครับ แล้วก็อาจจะมีการอัปเกรดจำนวนขวดยาได้จากการสำรวจพื้นที่เยอะขึ้นเนาะมีการอัปเกรดขวดยาให้กดเลือดได้แรงขึ้นเมื่อเลเวลถึง 10 20 30 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ตรงนี้ ระบบยาเนี่ย จริงๆแล้วผมชอบแบบเดิมมากกว่านะ ก็คือซื้อยาในเมืองแล้วไปกดปั๊มเอาอะแต่ว่าอันเนี้ยพอมัน fix ยาแล้วหมายความว่าสมมุติเราไปตีบอสตัวหนึ่งอะเรามีขวดยาแค่5ขวดอะโอเคว่าเวลาเราตีบอสไประยะหนึ่งเนี่ยบอสมันจะ drop ขวดยาให้เราเก็บเพิ่มใช่ไหมแต่ว่ามันก็ fix ได้แค่นั้นอะ ทำให้ บางที ทำให้บางทีเนี่ยขวดยามันไม่พอ พอขวดยามันไม่พอแล้ว เราก็ทำอะไรบอสต่อไม่ได้ ก็ต้องยอมตายอย่างเงี้ย ผมมองว่าผมชอบระบบเดิมมากกว่า คือซื้อขวดยาแล้วก็เอาไปหวดอย่างเงี้ยนะครับ ต่อมาก็คือเรื่องระบบ Inventory Inventory เนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ผมค่อนข้างโอเคสำหรับเกมนี้นะ ก็มันจะมี ในส่วนของที่ไอเทมที่ consume ได้หรือว่าไอเทมกดใช้ได้เนี่ยเขาก็แยก Inventory ออกมาเลย แล้วก็ไอเทมที่เป็นในส่วนของอุปกรณ์สวมใส่ก็เป็นอีกช่องหนึ่งเลยอะไรเงี้ย ซึ่งมันไม่ซ้อนกัน รวมไปถึงไอเทมที่เป็น Material นะครับ ไม่ว่าจะเป็นherb หรือว่าสมุนไพร หรือว่าพวก ore หรือว่าพวก แร่อะไรต่างๆเนี่ย คือมันจะมีหัวข้อแยกออกไปเลย ดังนั้น Inventory คุณจะไม่ค่อยรกคลังเท่าไหร่นะครับ คือ ในตัวของคุณเนี่ย คุณไม่ต้องพกของแบบในช่อง Inventory อ่ะ ไอ้ส่วนที่มันแยกออกไปเลย มันก็แยกออกไปเลย แล้วก็อีกกับในพวกส่วนของ สมุนไพรหรือพวกของแร่อะไรต่างๆ เนี่ย มันผูกกับ Account ของคุณ หมายความว่าคุณสร้างตัวละครใหม่เนี่ย พวกแร่หรือว่าพวกสมุนไพรเนี่ย มันก็จะติดไป ที่ตัวใหม่ของคุณด้วย อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งนี้ผมค่อนข้างชอบนะ ไม่ต้องมีระบบคลังรวมในส่วนของ Material เนาะ แล้วก็มันสามารถลิงก์กันได้เลยนะครับ ส่วนถัดมานะครับก็คือในส่วนของ performance นั่นเองสำหรับในส่วนของ performance เนี่ยก็คือ คอมผมเนี่ยผมว่าก็สเปคกลางๆนะ ซึ่งผมก็ใช้ Ryzen 7 Gen 2 นะ ซึ่งก็ค่อนข้างเก่าแล้วเหมือนกันนะ แล้วก็ใช้ 1080 Ti เนาะ แล้วก็ตอนนี้ใช้หน้าจอแบบ 2K Performance เนี่ยตอนเนี้ยที่ผมเจอปัญหาเนี่ยก็คือจะมีการโหลดแล้วกระตุกอ่ะในการเปลี่ยนฉากนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆว่ามันเป็นที่เซิร์ฟเวอร์หรือว่าเป็นที่คอมของผมนะ โดยเฉพาะ map นะครับที่จะต้องเป็น map ที่แบบ MMO อ่ะ ที่จะต้องไปเจอผู้เล่นอื่นอ่ะในช่วงของรอยต่อในการเข้าไปจะเห็นว่ามีการกระตุกอย่างชัดเจนเลย ต้องบอกว่าเกมนี้ก็คือมันจะบางแผนที่มันเหมือนกับว่าเราอยู่ใน map นั้นคนเดียว แต่ในบางแผนที่เราจะเจอตัวละครผู้เล่นอื่นๆ เหมือนในเกม MMO อย่างเช่นในเมืองหรือว่าในส่วนที่มันมี Event Quest หรือว่า World Boss อย่างนี้เป็นต้นเนี่ย ในส่วนที่แบบว่าเชื่อมต่อการไปแผนที่ที่ไปเจอผู้อื่นด้วยเนี่ย มันมีการกระตุกหรือมีการโหลด map นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถามว่ารำคาญไหมมันก็เป็นส่วนที่รำคาญนะ คือ performance เนี่ยมันไม่น่าจะ drop อะไรขนาดนี้นะ ก็ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เป็นข้อสังเกตละกัน ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในส่วนของเปิดจริงแล้วมันจะดีขึ้นไหมนะครับ ในส่วนนี้นะ คลิปนี้ก็ค่อนข้างยาวเลยนะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะความจริงก็อาจจะมีรายละเอียดปลีกย่อยอะไรที่ผมจำไม่ได้นะ แต่ว่าคลิปมันยาวแล้วผมตัดจบแค่นี้เลยแล้วกัน แต่โดยรวมแล้วผมมองว่าผมชอบเกมนี้นะสำหรับเกม Diablo 4 นะ คือพอเล่นจบในส่วนของ Act 1ไปแล้วเนี่ย ก็รู้สึกอยากเล่นต่อ รู้สึกอยากจะบิวตัวละครให้มันเก่งขึ้น ถามว่าพอมันเปิดมาจะเล่นต่อไหมก็คิดว่าน่าจะเล่นต่อนะครับ แล้วก็น่าจะทำคอนเทนต์ต่อด้วยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับ เกม Diablo 4 นะคุณสามารถคอมเมนต์ได้นะครับในช่องคอมเมนต์แลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับได้มีเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ถ้าคุณถูกใจคลิปของผมนะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe channel ผมด้วยนะครับผมก็มีคอนเทนต์ดีๆอย่างเงี้ยพูดคุยกับคุณเรื่อยๆครับกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ